สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้ นะครับจะ มาทำงาน DIY ในการทำ นะครับบานพับ ครับบานพับ ของประตูคอกไก่นะครับ คอกไก่เราจะอยู่อย่างนี้นะครับ จะมีการ เปิดปิด เพราะฉะนั้นจะมีการใส่บานพับ ครับ ใส่3ตัวเลยครับบานพับ แต่ บานพับของเรานะครับจะ ไม่ใช้ เงินในการซื้อบานพับนี่เรามีตัวนี้นะครับ ยางนอก รถจักรยานยนต์ ตัวเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นำมา DIY ทำเป็นบานพับ สูตร ฉบับโบราณนะครับและก็ไม่เสียตังค์ในการซื้อบานพับ โดยการใช้ ยางนอกรถจักรยานยนต์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาทำการตัด เป็นชิ้น3ชิ้น แล้วก็นำมาติดตั้ง ทำเป็นบานพับติดตั้งประตูนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับผม ลุย มาเริ่มตัดกันเลยครับผม มีการตัดนะครับใช้มีดตัดก่อนนะครับ ในยางนี้มันจะมี เส้นลวดอยู่นะครับ สองฝั่งนี้จะเป็นเส้นลวดครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ยางนะครับใช้มีดตัดก่อนนะครับ ลุยกันเลยครับ เพื่อนๆจะเอา ขนาดเท่าไหร่ ใช้กะเอาเลยครับ กะให้เท่ากันนะครับ3เซน เดี๋ยวใช้หินเจียในการตัดเลยนะครับเหล็ก แนะนำนะครับ หินเจียนะครับ อย่าไปตัดยางนะครับ หินเจียไอใบตัดเหล็กนะครับอย่าเอามาตัดยางนะครับ เพราะเวลาตัดแล้วมันดีดนะครับ มันกระดอนมันดีดนะครับ ให้ตรงยางตรงนี้นะครับให้เราเอามีดเฉือนก่อนนะครับมีดเฉือน เสร็จ นะครับ แล้วค่อยใช้ ใบตัดเหล็ก มาตัดตรงเหล็กนะครับบริเวณเหล็ก ขอบๆนะครับ อย่าเอาไปตัดยางนะครับมันดีดนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับไว้ด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้มา3ชิ้นนะครับตัด3ท่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเหล็กนะครับ มีฝั่งละ6เส้นเลยนะครับ เวลาตัดยางใช้มีดตัดก่อนครับ ตรงเหล็กใช้ หินเจียหรือลูกหมูนะครับตัด ใช้บายตัดเหล็กตัดนะครับเหล็ก ถ้าไม่มีก็ใช้ พวกมีดเก่าหรือ อะไรก็ตามที่เป็นเหล็กเก่าๆนะครับ มาวางแล้วก็ใช้ค้อนตีเข้าไป เหล็กก็ขาดได้นะครับ แต่ถ้าใจง่ายก็ใช้ ใบ หินเจียนะครับในการตัดนะครับได้มาแล้วครับ3ชิ้น เดี๋ยวเรามาทำการ ประกอบติดตั้งประตู DIY จาก ยางนอกรถจักรยานยนต์ แทนบานพับ ไปลุยกันต่อครับ เมื่อเราตีเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ อย่างนี้นะครับ เราก็หาระดับนะครับของประตูของเรานะครับ หาระดับครับของประตูนะครับ เมื่อหาระดับได้นะครับเราก็ ตีตะปูยึดเลยนะครับ ยึด นี่ครับตีตะปู ยึด เวลาเปิดแล้วก็จะเปิดอย่างนี้ครับ เวลาปิดแล้วก็ปิดอย่างนี้ครับ อันนี้คือทดลองให้ดูนะครับยังไม่ตีตะปูครับเวลาเปิดก็ เปิดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หาตำแหน่งเปิดปิดให้ดีนะครับ ประตูของเรา บานพับไม่ต้องซื้อ นะครับใช้ยาง นอกรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ขอตีตะปูแป๊บนึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ บานพับประตู DIY ของเรานะครับ เอา ยาง นอกรถจักรยานยนต์ เก่าๆมาทำงาน DIY บานพับประตูคอกไก่นะครับ สำหรับท่านไหนที่ได้อยากได้ไอเดียเก๋ๆแบบนี้ ก็สามารถ ทำตามได้นะครับ หรือนำมาทดลองทำได้นะครับ เอามาออกแบบในสไตล์ของเราก็ได้นะครับบานพับประตูคอกไก่ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องสวยงามไม่ต้องหรูหราอะไรมากมาย ขอแค่นะครับใช้งานได้ก็โอเคแล้วนะครับนี่ เราก็จะได้ประตูเปิดปิด แบบเก๋ๆง่ายๆสไตล์ ช่องเกษตรไทภูนะครับ งาน DIY บานพับประตูคอกไก่นะครับเปิดปิดง่ายๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำ ในเรื่องของเกษตรในการเลี้ยงไก่อยู่นะครับก็สามารถนำไป ปรับปรุงไปประยุกต์ไปดัดแปลงใช้กับ คอกไก่หรือประตูคอกไก่ของเพื่อนได้นะครับ งาน DIY ตรงนี้นะครับ บานพับ บอกว่าทนทานมากนะครับ เหนียวแน่นทนทานนะครับ นี่ครับ เปิด ปิดนะครับเปิดปิด เวลาเราไปให้อาหารไก่เราก็จะเปิดนะครับเข้าไป เวลาปิดมันก็จะปิดเองนะครับ ปิดเองอัตโนมัตินะครับ นะครับออกมาครับ อันนี้ก็ทำเดี๋ยวทำที่ล็อก นะครับเวลาให้อาหารไก่เสร็จนะครับออกมา ก็ล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะใส่ ก็จะตีไม้ไผ่ใส่นะครับคอกไก่ยังทำไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับในเรื่องของ การทำคอกไก่ครับ อันนี้ก็มารีวิวในเรื่องของ DIY การทำบานพับ ประตูง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนท่านไหนที่มาเจอคลิปนี้ก็สามารถนำไป ดัดแปลงไปปรับปรุงไปแก้ไขหรือ ไปนำไปใช้ใน คอกไก่ของเพื่อนได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า DIY by เกษตรไทภู